สวัสดีค่ะ รายงานจากสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแอนด์คันทรีคลับนะคะ วันนี้ติ๋มจะนำเสนอที่ดินสวยๆอีกแปลงนะคะ คือที่ดินฝั่งติดเล็กค่ะ ซึ่งมีสองแปลงนะคะ คือแปลง เอ สาม และแปลง เอ สี่ แปลง เอ สาม มีเนื้อที่ สองร้อยสิบสอง ตารางวาค่ะ แปลง เอ สี่ มีเนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา ท้ายแปลงจะติดเล็กค่ะ ของสนามกอล์ฟนะคะ บรรยากาศวิวจะสวยมากนะคะ ท้ายแปลงนี้จะห่างจากสโมสรสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิ ประมาณ สามร้อย กิโล สามร้อย เมตรค่ะ ที่นี่จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ หน้าแปลงไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะ ที่ดินตรงนี้จะถมแล้วนะคะ เหมาะกับการสร้างบ้านสร้างที่อยู่อาศัย หรือซื้อไว้เก็งกำไรทำธุรกิจได้ค่ะ ห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ สิบห้า กิโลนะคะ และที่ดินแปลงนี้ห่างจากถนนสุวินทวงศ์ปากซอย เก้าสิบหก ประมาณ หนึ่ง กิโลค่ะ และเข้าออกได้สองทางด้วยนะคะ ออกทางโรงเรียนบดินทร์เดชาได้อีกค่ะ สนใจอย่าลืมทักมานะคะ ที่ดินของเราวางดาวเพียง ห้าหมื่น บาท ผ่อนกับเจ้าของนานถึง ห้า ปี ไม่มีดอกเบี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ